ยินดีต้อนรับค่ะ ตาฉันแล้ว ไม่นะ เมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่องเนสเกมเศรษฐีนะคะ เนสเกมเศรษฐีนะคะ ช่องเนสเกมเศรษฐีค่ะ เราหายไปนานไป 2-3 เดือนเลย นึกว่าจะปิดช่องไปซะแล้วนะคะ ที่จริงไม่ใช่นะคะ คือยังไม่มีเวลา โอเคค่ะ กับวันนี้นะคะ แล้วก็กลับมากับคลิปที่เราจะทำเว้นของตัวละคร EVO มิเนอวาในชุดว่ายน้ำเป็นตัวย้อมสีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่าตัวนี้ skill จะเป็นยังไง แล้วก็เราจะปิดอีเวนต์นี้กี่เพชรนะคะ แล้วก็มันจะมีอีเวนต์เลยหลังแล้วก็เป็นตัวละคร Queen Scarlet หนูเอื้อย เป็น EVO นะคะ แล้วก็ตามด้วยอาชา EVO อาชานะคะ เนี่ยเลย ตัวใหม่เนี่ย มิเนอวาในชุดว่ายน้ำเนี่ย ต้องได้เป็ดเพนกวิน 5 แผ่น หนูเอื้อยก็ต้อง 5 แผ่น อาชาก็ 5 แผ่นส่วน Queen Scarlet นะคะ ก็ 4 แผ่นนะคะ ก่อนที่จะได้เป็ดกับกาบสีแดง สีทองเนี่ย ต้องได้พวกโลมาแมวน้ำ แล้วก็นาค ตัวนาคตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปสุ่มกันเลย ตอนนี้เราก็จะสุ่มกันที่ 16,000 เพชรนะคะ ก็จะมาดูว่า 16,000 เพชรเนี่ย จะปิดเว้นนี้หรือเปล่าโอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สุ่มไปแล้วนะคะ ปิดเว้นหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคค่ะ มาดูกัน เริ่มเลยนะคะ เราจะสุ่มไปที่พวกแจ็คพอต10 เพชรละกัน เริ่มเลย ยังไม่มานะคะ ยังไม่มาเลยตอนนี้ โอ้ โลมา ตัวกากๆมันออกมาบ่อย แจกฟรีด้วยตัวนี้จะออกมาทำไมสุ่มไปรัวๆนะคะ ตัวนี้มีบางคนนะคะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับฆ่าตัวละครเอลิเซ่เห็นไหมเนี่ยเราพลาดไปแล้ว1ช่อง ตามรอยค่ะ จะมาหรือเปล่า เห็นบอกว่าจะมาฆ่าเอลิเซ่ มันโหดจริงหรือเปล่าเนี่ยทุกคนไม่รู้นะ แต่สุ่มไว้ก่อน สุ่มไว้ก่อน ไม่อยากสะสมเพนกวินแต่อยากจะสุ่มเจอเลย ยังไม่ติดสักใบ เพนกวินอยู่ตรงนี้เหรอ ยังไม่ติดสักใบค่ะ ยังไม่ติดสักใบ โอ้โห ยังไม่มาเลย โอ้โห หมดไปจะพันเพชรแล้ว เน็ตค้างอีก โอ้โห ไม่มาทุกคน ไม่มาเลย อะไร มีพันเพชร โอ้ยโลมาอีกแล้ว โลมาไม่ได้ ไม่อยากได้อะ โอ้โห มันอยู่ข้างๆเราค่ะ มันอยู่ข้างๆเรา ใกล้แล้วค่ะ ความจริงกำลังจะปรากฏ แมวน้ำมาแล้ว ความจริงกำลังจะปรากฏ ไปต่อค่ะ ไปต่อ โอ้โห นาค นาคมาแล้วค่ะ ตัวนาคนะคะ มันคือตัวนาค โอ้โห เป็ด มันอยู่ตรงนี้ มีเนื้อว่ามา อีโวมาสิคะ ป้า ตอนนี้เราสุ่มไป 1,000 เพชรแล้วค่ะ ยังไม่มีวี่แววที่เราจะได้ การ์ดทอง ยังไม่มีวี่แวว ออกมานะคะ แต่ว่ามือเรายังมันไม่โดน 1,000 เพชรก็ไม่มีวาสนาที่จะได้กับเขาหรอกนี่ อ๋อ เพื่อนๆปิดกันกี่เพชรเนาะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ถึงคลิปนี้ เพื่อนหลายคนคงจะลืมไปแล้วนะคะ ว่าช่องนี้เกมเศรษฐียังทำช่องอยู่ ไม่ได้ลงคลิป หลายคนคงจะลืมไปแล้วเนี่ย คงจะลืมไปแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเจอเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆคงจะกลับมาดูคลิป พอให้เป็นบุญตาหน่อยนะคะ จากที่ห่างหายไปนาน ถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปเยอะๆก็จะพยายามลงคลิปให้ ได้ดูนะคะ พยายามที่จะตามเว้นให้ โอ้โห ถ้าสมมุติว่ามีแค่ 5,000 เพชรเนี่ย มันจะปิดไหม ก็จะลองดูนะคะ ตอนนี้เราหมดไปแล้ว 1,000 เพชร จะลองแยกสุ่มนะคะว่า 5,000 เพชร 6,000 เพชรเนี่ย มันจะพอจะปิดเว้นให้หรือเปล่า บางคนปิดไป 18,000 เลยนะคะ ก็อย่างเยอะ โอ้โห ว้าย มีเนอว่าชุดว่ายน้ำ โอ้เพนกวิน มิเนว่าก็ โอ้โหเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้โหรอบนี้ได้แว่นตา แว่นตาทุกคนคะดูสิ โอ้ยสุ่มจนเหนื่อยโอ้มันอยู่เดี๋ยวนะฉันจะพยายามที่จะสุ่มตรงนี้ให้ได้ ไปต่อค่ะ ตอนนี้ไม่อยากได้เป็ดอยากได้มิเนอว่ามากกว่า ถ้าได้จะเฮเลยนะถ้าปิดก่อน 5,000 เพชรถือว่าเลิศเลย <sighs> เหลืออยู่ 13,500 เพชร สุ่ม ไปเลย โอ้ย ได้เพนกวิน1อันถ้าเราได้ตัวนาคอีก1ตัวนะคะแล้วก็ ตัวรอตัวนาคอีก1ตัวแล้วก็แมวน้ำอีก1ตัวก็จะได้นกเพนกวินนะคะอีก1ใบ ไปต่อค่ะ เราต้องสู้นะคะของมันต้องมีค่ะเราต้องสู้ โลมาน้องอีกแล้ว น้องแมวน้องเพนกวินมาเลยก็ได้นะมาให้พี่หน่อย อ๋อเพนกวินอยู่ตรงนี้ มาแล้ว มา เปิดขึ้นมากี่ เพนกวิน หรือนาคเพนกวิน นาค เพนกวิน นาค นาค ครั้งสุดท้าย โอเคไปรับเพชรก่อนไม่ใช่ไปรับ การ์ดทองก่อน นะ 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 รับค่ะ ตอนนี้ได้เพนกวิน2แผ่นนะคะยังไม่ปิดไว้เลยค่ะจะ20นาทีแล้วตอนนี้20นาทีแล้ว แต่ว่าถ้าในคลิปพี่ก็จะพยายามตัดอยู่ให้มันเหลือน้อยที่สุด รับเพชรก่อน รับของก่อนได้เพชรถึง100ไหมเนี่ย ที่สุ่มไปเมื่อสักครู่เนี่ย โอ้300อยู่ตัว300อยู่ตัวนี้300อยู่ตัว ไปต่อ สุ่ม10เพชรนะคะสุ่ม10เพชรนะคะ โอ้เน็ตก็แรงค่ะแรงมาก มาช้าแถมได้โลมาอีก โอ้ยแมวน้ำ หัวใจกับใบนึกว่านาค ขอนาคอีก2ตัวค่ะแมวน้ำครบแล้ว แมวน้ำครบแล้วก็จะได้เป็นใบที่3ขอนาค2ตัว ก็จะได้เป็นกิน3ใบขอแมวไม่ใช่ขอ เนี่ย ขอเจนาคขอเจนาค นาคไอ้นาคนาค โอ้ ปาด เอาของดีไว้รอบข้างรอบแอร์หมดเลย โอ้
100เพชรสุดท้ายค่ะ
อ้อมข้างอ้อมแอวแท้เนาะของดี
100เพชรสุดท้ายจะเป็นยังไงมาดูกัน
ดูที่เราได้
100เพชรสุดท้าย
แมวน้ำ
ความจริงใกล้จะปรากฏ60เพชร
ได้แมว
แมวนะอยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่
60เพชร20เพชรสุดท้าย นาค นาค
โอ้หนักหนักไอ้ตัวนี้ตัวนึง
นาค
ตัวนึงหนัก
นาค
จะได้3ใบ
นาค
ก็ จบกันที่เรียบร้อยนะคะกับ 6,000 เพชร 6,000 เพชร ฟังไม่ผิดค่ะ 6,000 เพชร 6,000 เพชรนะคะเราก็สุ่มไปได้แค่ เพนกวิน2ใบ เพนกวิน2ใบค่ะ ที่เหลือเราขาดน้องนาคอยู่1ใบเราถึงจะได้เพนกวิน3ใบนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันที่ 6,000 เพชรก่อน ส่วนอีก 10,000 เพชรเราจะมาต่อ เพราะว่าคลิปมันจะยาว โอเคนะคะ เราจะมาต่อ ก็ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง และก็ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าตัวเองปิดเว้นไปเท่าไหร่ นะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับช่องในเกมเศรษฐีเด้อ
ยินดีต้อนรับค่ะ